พี่น้องที่รักกี่ครั้งแล้วในชีวิตของเรา ที่เราได้ยินเรื่องราวการทวีขนมปังของพระเยซู กี่ครั้งแล้วในชีวิตของเราที่เราได้ฟังพระวาจาของพระเจ้าวันนี้ เช่นนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา เป็นวันที่เรามาฉลองพระเจ้าฉลองพระวาจาวันพระเจ้า ฉลองศีลมหาสนิท บทอ่านที่หนึ่งกับพระวรสารเล่าเรื่องเกือบจะเป็นเรื่องเดียวกัน เอลีชาได้รับขนมปังจากชายคนนั้นจากหมู่บ้านบาอัลชาลีชา และได้สั่งให้แจกให้กับประชาชน พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าวันนี้ในถิ่นทุรกันดาร พระองค์มอบขนมปังเลี้ยงประชาชน สิ่งที่เราได้ยินในวันนี้จากพระวาจาของพระเจ้า เรามั่นใจว่าสภาพของประชาชนที่ติดตามเอลีชา สภาพของประชาชนในโลกของเรานี้ ความจริงวันหนึ่งเราต้องทานอาหารวันละ3 มื้อ 2 มื้อก็พอไหว ความหิวกระหายเป็นธรรมชาติของเรา และเราได้ยินว่าพระเจ้าได้ทรงเลี้ยงดูอย่างมหัศจรรย์ ต่อความหิวกระหาย ประกาศกเอลีชา ได้เต็มไปด้วยความสงสารต่อประชากร ได้สั่งให้แบ่งปันขนมปังนั้น มีสองคำในพระจากพระวาจาวันนี้ถ้าพ่อจะสรุปเป็นแค่สองคำที่อยากจะฝากพี่น้องเก็บไว้ในหัวใจ คำที่หนึ่งคือคำว่าสงสารหรือเมตตา ภาษาลาตินใช้คำว่า compassion compassion ในภาษาอังกฤษ คือความรู้สึกหนักในหัวใจ เมื่อเราเห็นความจำเป็นและความต้องการต่างๆของเพื่อนพี่น้อง พระเยซูเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเมตตา ความสงสาร คำที่สอง คือคำว่าความใจกว้าง compassion กับ generosity ความใจกว้างที่ปรารถนาจะแบ่งปัน พี่น้องที่รัก พระวาจาของพระเจ้าวันนี้บอกกับเรา แม้แต่ในพระวรสารเราเห็นภาพใกล้เทศกาลปัสกา ประชาชนจำนวนมากมายติดตามพระเยซูเจ้า พระองค์เลี้ยงพวกเขา เฉพาะผู้ชายที่นับได้ 5,000 คน ถ้าถามว่าแล้วทั้งหมดเป็นคนเท่าไหร่ ถ้านับตามจำนวน percentage ในวัดปัจจุบัน นับหญิงชายหญิงน่าจะมีประมาณ 70 ผู้ชาย 30 ดังนั้นถ้าชาย 5,000 คน ผู้หญิงน่าจะมีอีก 7,000 คน พี่น้องที่รัก ความมีจำนวนมากเหล่านี้ทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ ในความรักของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงมองพวกเขาด้วยความเห็นใจ พระองค์ตั้งคำถาม เราจะหาอาหารขนมปังจากที่ไหนให้คนเหล่านี้ และถ้าเราอ่านในพระวาจาพระเยซูเจ้าจะบอกว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะ ที่ไร้ผู้เลี้ยงหรือพระวาจาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนายชุมพบาลหรือผู้เลี้ยงแกะที่ไม่เลี้ยงแกะแต่เอาแต่เลี้ยงตัวเอง พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าในพระวาจาวันนี้จากพระวสารบุญยอน ทำให้เราเห็น compassion ความรู้สึกสงสาร โลกปัจจุบันของเราและธรรมชาติของเราคนไทยเนาะ คนไทยเรามักจะมีความรู้สึกสงสาร เห็นอะไรก็สงสาร พวกเราเป็นพวกที่ใช้หัวใจความสงสารเมตตา และโดยเฉพาะในบรรยากาศของชีวิตในประเทศไทยความเมตตาดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของเรา แต่กระบวนการของความเมตตาสงสารมันไม่ได้จบลงที่ feeling หรือความรู้สึก แต่มันต้องจบลงที่เราต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง พี่น้องที่รักพระเยซูเจ้าทรงทอดพระเนตรพระองค์สงสารคนเหล่านั้น และพระองค์เริ่มเราจะเอาขนมปังที่ไหนให้พวกเขา เราจะดูแลพวกเขาได้อย่างไร ฟิลิปบอก ขนมปัง200เหรียญค่าแรงตลอดวัน200วันคนละนิดก็ไม่พอ พี่น้องครับ ความเมตตาสงสารนั้น จำเป็นต้องมีอัศจรรย์ที่ตามมา และอัศจรรย์ก็คือว่า ความร่วมมือของเรามนุษย์ อันดรูบอกว่าที่นี่มีเด็กเล็กๆคนหนึ่งมีขนมปัง5ก้อน กับปลา2ตัว เมื่อเริ่มมี generosity หรือความใจกว้าง ขนมปัง5ก้อนจากเด็กคนนั้น ความเมตตาสงสารของพระเยซู เมื่อทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ภาษาอังกฤษต้องใช้คำในความหมายที่ว่า จนกว่าความรู้สึกสงสารจะสวมกอดกับความใจดี และการหยิบยื่นเท่านั้น เราจึงจะมีสันติสุข ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่จะนั่งอยู่บนแท่นนั่งอยู่บนธรรมาสน์สูงแล้วก็ทอดพระเนตรด้วยความสงสารแต่จนกว่าความเมตตาสงสารจะสวมกอดกับความใจกว้าง พี่น้องที่รัก วันนี้พ่ออยากให้ชีวิตคริสตชนของเราซึ่งนักบุญเปาโลสรุปไว้ นี่คือเอกภาพในพระศาสนจักร นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสามารถ พระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ นักบุญเปาโลเตือนเราวันนี้ถึงคุณธรรมที่เราต้องมีเพื่อมีชีวิตและจะมีความรอดในสังคมไปด้วยกัน โดยที่เราทุกคนเปาโลใช้คำว่าเราเป็นพระกายของพระคริสต์เจ้า เราเป็นหมู่คณะเราเป็นพี่น้องคริสตชน พี่น้องที่รักครับ ครอบครัวชุมชนพระศาสนาจักรที่มีความเชื่อหนึ่งเดียวศีลล้างบาปเดียวและเราซึ่งมีจิตวิญญาณเดียวกัน นี่เป็นคุณธรรมที่ก่อให้เกิดความใจดีความเมตตาความอ่อนโยนต่อกัน และสำคัญมาก เราจะเป็นชุมชนที่ต้องใช้คำว่า selfless เป็นชุมชนที่ไม่มีความเห็นแก่ตัว แต่มีความใจกว้าง และมีความเพียรทนต่อกันและกัน เพราะอยากให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้ทำให้เราเป็นคริสตชนด้วยชีวิตจริง พระเจ้าเมตตาใช่พระเจ้าเมตตา แต่เราต้องเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้า เราต้องการ cooperation ร่วมมือกับพระเจ้าบางทีความใจดีเล็กๆน้อยๆของเราสิ่งที่เราพอทำได้ จะเป็นอัศจรรย์ พี่น้องที่รัก ถ้าพี่น้องอยากเห็นอัศจรรย์ในชีวิต เราต้องเริ่มต้นจากความใจกว้าง เพราะพระเจ้าทรงรักเรา เราจึงสามารถมีความใจกว้างอย่างแท้จริง ที่จะสามารถได้รับพลังของพระเจ้าจริงๆนะ และกลายเป็นผู้ที่เมตตาและใจดี บทเรียนของพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ ถ้าเราจะแบ่งออกมาเป็นตอนๆความจริงพ่อเขียนไว้บน Facebook เมื่อเช้า ความใจดีหรือความเมตตาการทวีขนมปังครั้งนี้ มีบทเรียนทำให้เรารู้ว่า ทั้งเอลีชาและพระเยซู เป็นผู้ที่ใส่ใจ ประชากร พี่น้องที่รัก พ่ออยากให้เราเป็นคนที่ใส่ใจ เวลาที่พ่อสอนเรียนเวลาที่พ่ออบรม เวลาที่เณรบอกกับพ่อว่าพ่อครับผมลืม พ่อมักจะพูดเสมอว่าลืมไม่มีลูกมีแต่ไม่ใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจคำว่าลืมจะไม่มีวันปรากฏ ถ้าเราใส่ใจ วันนี้เอลีชาใส่ใจพระเยซูเจ้าพระองค์ใส่พระทัย พระองค์เมตตา ดังนั้นคริสตชนเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจความรู้สึกรู้สาของพี่น้อง ความหิวกระหายของพี่น้อง ความเจ็บป่วยความไร้ที่อยู่อาศัยหนี้สินล้นพ้นตัวความโดดเดี่ยว และความยากลำบากของปัจจุบัน เราคริสตชนเราต้อง compassion เราต้องมีทั้ง sympathy ร่วมทุกข์เข้าใจมี empathy นี่เป็นภาษาจิตวิทยาทั้งนั้น ซึ่งในความเป็นมนุษย์เราจะรู้สึกรู้สาต่อพี่น้องของเรา นี่คือความงดงามนี่คืออัศจรรย์ของชีวิต ข้อเรียนรู้ประการที่สอง เราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าสามารถ nothing impossible for God ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ขอเพียงเราลงมือกระทำแม้เพียงสิ่งเล็กน้อยที่เราทำได้ เด็กคนนั้นขนมปังเพียง5ก้อน จนเหลือ12กระบุงหลังจากเลี้ยงประชาชนหลายพันคน พระเจ้าสามารถทำให้สิ่งเล็กน้อยความอ่อนโยนของเราความเล็กน้อยถ่อมตนความน่ารักที่เราพึงมี กลายเป็นสิ่งที่เราต้องเรียกว่า extraordinary เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ความอ่อนโยนเล็กๆน้อยๆพระเยซูเจ้าสำหรับพระองค์พระองค์ตรัสเองมัทธิวบทที่19ข้อ26ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า และนักบุญเปาโลยืนยันข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยอาศัยพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพลังของข้าพเจ้าในฟิลิปปีบทจดหมายบทที่4ข้อที่13พี่น้องที่รักเราได้รับความมั่นใจจริงๆสิ่งเล็กน้อยที่เราทำพี่น้องคิดถึงพ่อแม่ พ่อแม่ทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อลูกอุ้มลูกดูแลลูกอาบน้ำดูแลอย่างเรียบง่ายบางทีเขาไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากแต่เขาดูแลและหลายๆครั้งลูกๆก็เติบโตจนเป็นผู้ใหญ่เขาทำงานด้วยวุฒิแค่ป.4 แต่ส่งลูกจบปริญญาเอกก็ได้ สิ่งเล็กน้อยสร้างความยิ่งใหญ่ ถ้ามาจากความรัก ข้อเรียนรู้ประการที่3พี่น้องที่รักความใจดีของเด็กเล็กๆคนนั้นขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว เขาได้มอบให้กับพระเยซูเจ้าร่วมมือกับพระองค์ด้วยความใจดี ดังนั้นความยิ่งใหญ่จึงเกิดขึ้น พ่อจึงสรุปว่า เพื่อเราจะเป็นคนที่มี compassion ไม่ใช่แค่เห็นอะไรก็น้ำตาไหล เรามักจะน้ำตาไหลง่ายจนสังคมไทยเรายังมีคำว่าน้ำตาจระเข้ใจร้ายจะตายกัดลงไปจนเหยื่อพังแต่น้ำตาก็ยังไหลพี่น้องที่รักสังคมนี้เราคงไม่กัดกันจนน้ำตาไหล เราคงไม่ทำร้ายกันและก็รู้สึกสงสาร แต่พระเยซูเจ้าพระองค์ก้าวเดินพระองค์สงสารและพระองค์หยิบยื่นด้วยมือเล็กๆของเด็กคนนั้นพระองค์ได้หยิบยื่นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นทัศนคติที่ดีของเราเจตคติที่เต็มไปด้วยความเมตตาสงสาร สามารถที่จะทำให้สังคมเรายิ่งใหญ่เติบโตในความรักพ่อจึงสรุปว่าเมื่อความเมตตาความสงสารโอบกอดกับความใจดีเท่านั้น ที่เราจะสามารถรวมกันเป็นชุมชนคริสตชน ชุมชนที่ไม่ปล่อยใครให้ลำบาก ชุมชนที่รักเมตตาและใจดีพี่น้องอย่าคิดว่าเรามีเพียงน้อยนิด อย่าลืมว่าขนมปังเพียง5ก้อนพระเจ้าต้องการ generosity คือความใจกว้างความถ่อมตนจากเรา และที่สุด ความใจกว้าง และความเมตตาสงสาร ของเราที่รักพระเยซู จะทำให้งานทวีความรักทวีขนมปังงานกอบกู้ความช่วยเหลือที่เรามาร่วมกันที่พระแท่นบูชาให้เราได้สามารถทำให้พันธกิจของพระเยซูเจ้าเติบโตและก้าวเดินต่อไป พ่ออยากจะสรุปด้วยคำของนักบุญมัทธิวในพระเยซูเจ้าตรัสว่าเพื่อคนทั้งหลายเห็นกิจการดีของท่าน เขาจะสรรเสริญพระบิดาเจ้าสวรรค์ พี่น้องที่รัก วันนี้ขอให้เป็นวันแห่งความเมตตาความรัก เป็นวันแห่งความใจกว้างสำหรับเราคริสตชนเพราะเมื่อความใจกว้างและความเมตตาแท้จริงสวมกอดในจิตวิญญาณของเรา เราจะสวมกอดโลกใบนี้ ที่กำลังเสื่อมลงผุพังและเสริมสร้างขึ้นใหม่ พี่น้องเวลาที่คนเราเจ็บที่สุดเด็กเล็กๆล้มลงเจ็บที่สุดสิ่งที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำคือสวมกอดและปลอบใจ ชีวิตของเราให้เราสวมกอดด้วยความรักด้วยความรักนิรันดรของพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมพละกำลังแห่งความรักเมตตาและความใจดีในพวกเราในความเชื่อความหวังและความรักด้วยเถิด อาเมน